เข้ามาที่เรื่องไหนกันก่อนดีครับ คุณสุปันพี่ทวี
เอาเอาเรื่องวัคซีนก่อนแล้วกัน เรื่องเรื่องอะไรนะ
เอา
อ่าวัคซีนกระตุ้นเข็มสี่ใช่ไหม
ฮะ ครับเข็มสาม
เข็มสามเข็มสี่
กระตุ้น อ่าฮะ
ล่าสุดเห็นก็บอกเข็มสี่แล้วนะ
เข็มสี่แล้วเหรอ
เขาเขามีแนวโน้มจะไปเข็มสี่กันแล้วนะคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม
บางคน เออ
นะครับกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ไม่ได้ดูรายละเอียดชัดเจนก็คือมีแนวโน้มว่าอาจจะ
ครับ อืม ครับ
มีเข็มสี่แต่ประเด็นเรื่องวัคซีนเนี่ยผมขออนุญาตตั้งคำถามแบบนี้แล้วกันนะฮะ
อืม อืมครับ
จริงๆชวนหาเรื่องตั้งคำถามเรื่องวัคซีนมาเยอะนะ แล้วก็ชี้ช่องให้ด้วยว่ามันควรจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
คือตอนนี้
ฮะ
ในส่วนของวัคซีนเนี่ยถามว่าวัคซีนมีไหม
อืม
หน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐนะครับหรือวัคซีนทางเลือกก็ยืนยันว่ามี
ครับ
นะ มีแต่
อืม
ปมปัญหาที่เราเห็นก็คือการเข้าถึงของภาคประชาชน
อืม
การเข้าถึงเนี่ยมันหมายถึงว่าการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร นะครับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารว่าเขาฉีดกันที่ไหนเมื่อไหร่
ครับ อืม
ไร ฉีดแล้วจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่
ครับ ครับ
นี่คือนี่คือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนยังเข้าไม่ถึงแบบที่สังคมคาดหวังหรือทางราชการคาดหวัง
อืม ครับ
เรา คิดว่ารัฐบาลเองต้องประชาสัมพันธ์เชิงรุก
อือฮึ
เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะหยุดพักกันไปเนี่ย นะครับ
ครับ
เราเราจะเห็นว่า เราเนี่ยพยายามจะบอกว่า รัฐเองต้องเดินเคาะประตูบ้าน
อา
ในการที่จะ เชิญชวนประชาชนให้มาฉีดวัคซีน
อือฮึ อืม
แล้วก็ใช้สื่อ ประชาสัมพันธ์เชิงรุกในการที่จะ ให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าตอนนี้ ในพื้นที่ใกล้บ้านท่านเนี่ย ใกล้บ้านของประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่ไหนมีฉีด
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
ในการฉีดได้ไม่ได้สุขภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่าตัดสินใจเอง
อา
หมอประจำหน่วยในการฉีดเป็นคนตัดสินใจให้
ใช่
ครับซึ่งมันมันก็จะลดความเสี่ยงลงแล้วก็มันก็จะสร้างหน้าความน่าเชื่อถือคือที่เราพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นพวกมนุษย์ซอกซอนเนี่ย
อืม
ไปคุยกับคนนู้นคนนี้เราก็รู้เลยว่าบางคนเขาไม่รู้เลยนะว่า
อืม ครับ
การให้บริการฉีดตามห้างสรรพสินค้ามันยังมีอยู่
ครับ
ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันทั้งต่างจังหวัดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครคนต่างจังหวัดถ้าติดตามสื่อจากส่วนกลางนะไม่ได้ดูสื่อท้องถิ่นหรือไม่ได้ดูเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนะจะเข้าใจว่าตอนนี้ประเทศไทยมีฉีดอยู่ที่เดียว
อืม ครับ อา ที่สถานีกลางบางซื่อใช่ไหม?
อ่า
อือฮึ ครับ
แล้วก็พอพอมีข่าวหัวลำโพงออกมา
เออ ครับ
ว่าหัวลำโพงจะปิดเดินรถแล้วนะจะย้ายไปที่สถานีกลางบางซื่อ
ครับ
เอ้ยแล้วตกลงจะไปฉีดวัคซีนที่ไหนที่นั่นจะปิดอีกหรือเปล่า
ครับ ออืม ครับ เอ อ
นี่คือสิ่งที่รัฐเองเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ ทำความเข้าใจกับประชาชนหรือ
อือฮึ
ต้องบอกว่าไม่ได้มีศูนย์ ในการที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆในสังคมขึ้นมาประเมินและวิเคราะห์
ครับ อืม
ผมเข้าใจเอาเองโดยสุจริตใจ
อืม
นะครับว่าคนที่ทำงานในเชิงประชาสัมพันธ์ของสบคหรือรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนมากี่ชุดก็แล้วแต่
ครับ
จะนั่งฟังแต่ในสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง คือกลไกราชการแรงงานก็ไปจังหวัดนี้ฉีดได้ถึงเป้านั้นแล้วนะตัวเลขเท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นไอ้ตรงนี้เราเปิดอยู่
อะฮะ อืม ๆ ครับ
แต่ไม่ได้ฟังกลุ่มเป้าหมายที่รัฐต้องการฉีดเฮ้ยเขารู้สึกยังไง มันฉีดไปครบหรือเปล่า
ใช่ อืม
นี่ผมผมตั้งแบบชวนหาเรื่องนะตั้งประเด็นคิดแบบชวนหาเรื่อง
อืม ครับ
ไอ้ที่มาบอกว่าฉีดเท่านั้นนี้เท่านั้นโดสเท่านี้โดสเนี่ย
อืม
เราแยกไหมว่าหนึ่งเข็มเท่าไหร่
ครับ
สองเข็มเท่าไหร่
อืม อา
สามเข็มเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
ไม่งั้นมันจะเป็นตัวเลขกลมๆที่ที่มันเคลมก็หากันว่ามีปริมาณการฉีด
อืม อา
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งใครที่เห็นว่า ติดตามข่าวมาสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีการออกมารณรงค์
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้คำรณรงค์แบบกำกวม
ครับ
ก็คือว่า ห้ามบังอย่ามาบังคับให้ฉีดวัคซีน
อือฮึ อืม
จนมันมีกลุ่มที่เห็นต่างจากรัฐบาลที่คอยเสียบคอยสอยประเด็นไปขยายต่อเนี่ย ก็บอกเห็นไหมเนี่ย
อืม อืม
มามีสิทธิ์แล้วมาออกกฎหมายมาออกข้อบังคับ
ครับ
ให้เขาต้องฉีดวัคซีนนี่มันละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนแต่จริงๆแล้วอันนี้เรียนด้วยความเคารพนะครับ
อืม ครับ
รัฐบาลไม่เคยออกกฎหมาย และรัฐบาลก็ไม่เคยออกข้อบังคับใดๆให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนมีแต่รณรงค์ขอความร่วมมืออันนี้ไม่ได้เชียร์ลุงตู่นะ
ครับ ครับ
แต่ทำความเข้าใจกันก่อน
อา
ทำความเข้าใจกันก่อน
ครับ อืม
แต่มันมีการออกมาในการที่จะให้ข้อมูลแบบนี้ซึ่งข้อมูลที่เขาออกมาพูดกันเนี่ยเป็นข้อมูลเก่า
อืม
ทำไมผมถึงเชื่อเป็นข้อมูลเก่าคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม คือข้อมูลที่เอามาพูดกันเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มันถูกอัดเข้าไปในในไลน์ในกลุ่มไลน์
อืม ออนไลน์ครับเอ่อ ในกลุ่ม LINE ครับ
ของ คณะศิษย์ พระ
อืม
กรรมฐานหรือสายพระป่า
อืม อ๋อ ครับ
อัดกันมาก่อนหน้านี้ละ ซึ่งผมเนี่ยพยายามสืบค้นนะว่าเอ๊ะข่าวนี้มันมาจากไหน
เออ อืม
ต้นตอนมายังไงแต่ไล่ก็มีแต่ก๊อปมาใส่ก๊อปมาใส่ก๊อปมาใส่
ครับ อะฮะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของหม่อมหลวงรุ่งคุณออกมาไม่แปลกเลย
อืมอะฮะ
เพราะว่าอันนี้ก็สานุศิษย์สายพระป่าก็ออกมาเลย
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็ไม่ได้หยิบมาขยายความไม่ได้หยิบมาทำความเข้าใจว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีมาตรการนะ
อืม อา
ไม่ได้มีข้อบังคับหรือไม่ได้การออกกฎหมายนะ
อืม
ผมซะอีกหลังออกไป
ครับ
หลังออกไปอธิบายกับสังคมว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีกฎหมายนะ
<chuckles> อะฮะ
มันไม่มีข้อบังคับนะ
ครับอืม
มีแต่การขอความร่วมมือ
อืม อืม
ก็มีการสวนกลับมาบอกอ้าวแล้วทำไม จะเดินทางต้องต้องโชว์วัคซีนต้องโชว์เรื่องของวัคซีนด้วย หรือแม้แต่การเข้าทำงานจะต้องโชว์เรื่องของหลักฐานการฉีดวัคซีน
อืม ครับ
ผมบอกอ้าวถ้าถ้าเรามองนั่นคือการบีบบังคับ
อืม
คุณกำลังเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพใช่ไหม
อืม อะฮะ
แล้วทำไมพวกผมอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพตัวเองเหรอ
ใช่ เอ่อ ต้องคุ้มครองตัวเองเหมือนกัน ก็คือ
ผมก็ต้องคุ้มครองตัวเองอย่าง
เราก็ต้องปลอดภัย เออ
อย่างตอนนี้ถ้าผมจะรับคนก็มาทำงานบ้านผมบอกเฮ้ยคุณฉีดวัคซีนหรือยัง
ครับ อา
หรือหรืออย่างผมขึ้นรถโดยสาร
ครับ
นะครับ
อืม
ขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบินก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
หรือผมขึ้นเครื่องบินแบบคุณศักดิ์ชัยเนี่ยแล้วคุณศักดิ์ชัยบอกเฮ้ยอย่ามาปิดกั้นสิทธิเสรีภาพผมนะ
อืม <laughs>
นะผมก็ต้องมีสิทธิ์ผมเป็นประชาชนคนไทยผมก็
เออ
ใช่ไหม
เออ
ผมผมก็มีผมก็ ต้องเดินทางได้ดิ
ผมก็ไม่ เออครับ
ดังนั้นคุณศักดิ์ชัยไปฉีดวัคซีนมา
อะฮะ
ก็ผม ผมทำงานปลุกระดมบอกเฮ้ยถ้างั้นเราไม่เดินทางทั้ง
เออ
ทั้งเครื่องอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าสายการบินไม่ไม่คุ้มครองสิทธิ์เราอ่ะ
เออ
มันจะไม่ยุ่งกันตายเหรอ
ครับ ใช่
เนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยรัฐต้องออกมาทำความเข้าใจ
เออ อืม อืม
แต่พอพอเราเองออกไปทำความเข้าใจกับสังคมแบบนี้นะก็โดนโดนก็หากลับมาพวกพวกสื่อสารเขียว
อ๋อ <laughs> พวกฝักใฝ่ <chuckles> พวกฝักใฝ่
ก็บอกสื่อเขาข้างตา
<chuckles> ท็อปบูธฝักใฝ่เผด็จการ
เออผมก็เลยเอ้ยตกลงสังคมจะไม่เอาข้อเท็จจริงอะไรกันเลยเหรอ
<chuckles> อะฮะเออ
นี่นี่คือประเด็นเลยว่าศิลรัฐก็นิ่งเฉยไม่สนใจ
อืม อะฮะ
ผมคิดว่ารัฐเองเนี่ยขาดการทำความเข้าใจกับสังคมเยอะมากเรายังไม่ต้องพูดถึงการประชาสัมพันธ์เชิงลึกนะ
อืม ครับ
การทำความเข้าใจในแต่ละประเด็นมาเนี่ยนะ
อืม
ยังยังไม่รู้เลยว่าสังคมต้องการคำตอบอะไร
ครับ
นี่นี่คือเรื่องของเรื่องของวัคซีนการเข้าถึง
อืม
แล้วก็เรายังไม่ทำการประชาสัมพันธ์ที่ที่จะเห็นภาพว่ามันคืออะไร
อืม อือฮึ
คราวนี้
ครับ
ล่าสุดมาถึงเรื่องของ เทศกาลปีใหม่
อืม
รัฐบาลมีมาตรการ ผ่อนคลาย
ครับ
สบคบอกเอ้ย มีมาตรการออกมา
อืม
ผ่อนคลายนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
โดยส่วนตัวนะคุณศักดิ์ชัยนะ
ครับ
ผมไม่เชื่อ แนวทางที่สบคกำหนดและหย่อนออกมานี่เป็นความส่วนตัวผมนะ
ครับ อืม
ส่วนตัว
ครับ
เพราะมันไม่ได้มีมาตรการอะไรสร้างความเชื่อมั่นว่าผมจะปลอดภัยจากมาตรการเหล่านี้
อืม อะฮะ
ผมถามว่า
เออ
สบคบอกว่า เอาละ
อืม
ลดแมสได้ไม่ต้องใส่แมสในการสังสรรค์ดื่มกินได้
อืม อืม
ผมถามนะวันนี้สบคมีมาตรการเชื่อมั่นในการเผชิญเหตุให้กับสังคมหรือยัง
ใช่ ไม่มี ไม่มีโดยสิ้นเชิง อะฮะ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นใจผมเชื่อมั่นยังไงเพราะฉะนั้นต้องบอกไปเที่ยวไหนผมก็ขอหนึ่ง
อืม อืม
ประชาชนต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตของตัวเอง เป็นกฎตั้งวัคซีนไหนก็ไม่วัคซีนตัวไหนไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับวัคซีนตัวเราเอง
อืม ใช่ใช่ใช่
คือ save ตัวเองป้องกันตัวเอง
ใช่ใช่
คือ ผมตั้งคำถามว่าวันนี้รัฐบาลมีแผนเผชิญเหตุหรือยัง
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยแจ้งครับ
ชวนหาเรื่องเราเป็นชวนหาเรื่องเราเป็นสื่อเล็กๆเนี่ยเราเรียกร้องมาเดือนนึงแล้วตั้งแต่เขาจะเปิดประเทศอ่ะเราบอกให้
อืม อืม ใช่
โชว์แผนเผชิญเหตุสร้างความมั่นใจหน่อยดิ
ใช่ ใช่
ไอตอนที่คุณบอกว่าถ้าเกิดเหตุอะไรระบาดขึ้นตอนนั้นยังไม่มีโอไมครอนนะหรือโอมิครอนนะ
อืม อืม ครับ
เป็นเดลต้าธรรมดาเนี่ยรัฐบาลบอกอ๋อเราจะล็อกเป็นเราจะล็อกเป็นเป็นจุดๆที่มีการแพร่ระบาด
อืม อืมอ่ะฮะ
แล้วคุณขยายความได้ไหมว่าไอ้จุดที่มันเกิดขึ้นแล้วมันล็อกเนี่ยคุณจะมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
อืม อืม
หนึ่งตะลุยฉีดวัคซีนไหม
ใช่ ครับ
สองเตียงสนาม
อืม อืม
โรงพยาบาลสนามมีไหม เตียงที่ผู้ป่วยที่จะรักษาผู้ป่วยเชิงวิกฤตเนี่ย
ครับ อืม อืม
ที่ที่มันจะเอาไปเสริมเนี่ยให้กับหลักที่มีอยู่ในพื้นที่เรามีเสริมอยู่กี่เตียง
ฮะ ครับ
มันไม่มีออกมาเลยนะ
อืม
แล้วนี่โอมิครอน
อ่าฮะ
โอไมครอนเราก็บอกให้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ครับ
แม้ว่าจะพูดให้เราดีใจหน่อยแต่เราก็รู้สึกตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
ผลกระทบมันไม่ร้ายแรงติดไวแต่ไม่ร้ายแรง
ครับ
เอาแล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะไม่ร้ายแรงแล้วไง
อ่าฮะ ครับ อืม
มันมันจะทำกันยังไงอ่ะไม่ร้ายแรงแล้วยังไง
คือ ไอ้ไอ้คนที่บอกว่าผลกระทบไม่ร้ายแรงเนี่ยผมว่ามันปากไวเกินไปนะ
อ่า
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีข้อมูลออกมาจากองค์การอนามัยโลก
ครับ
บอกว่าอันนี้เนี่ยยังไว้วางใจไม่ได้แล้วองค์การอนามัยโลกยังไม่กล้าฟันธงเลยว่าความรุนแรงของโอไมครอนมันเป็นยังไง นี่นี่ระดับองค์การอนามัยโลกยังไม่กล้าฟันธงนะคุณสุปัน
นัก นักนักการเงินการธนาคารบ้านเราฟันธงมาก่อนหน้านี้แล้ว
เออเออ
ผมเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเศรษฐกิจไง
อืม
ก็พยายามกระเสือกกระสนจะเรียนรู้กับเขาก็เดี๋ยวนี้พอว่างๆก็มีเวลาก็เปิดไปตามคลื่นที่เขามีข่าวเศรษฐกิจไง
อ่าฮะ ครับ เออ
ออกเศรษฐกิจก็เฮ้ยทำไมขึ้นขึ้นหุ้นมันขึ้นบุมบัมบุมบัมเลยนะ
อ่าฮะ ครับ เออเออ
ตอนโอมิครอนมาตอนแรกมันตกฮวบเลยไง
ครับอือฮึ
ก็ปรากฏว่าเออมันมีคนอยู่คนหนึ่งส่งข้อความเข้าไปถาม
อืม
เอ๊ะทำไมหุ้นขึ้นคะทั้งที่เอ่อโอไมครอนก็กำลังแพร่ระบาดอยู่ก็บอกอ๋อมีการยืนยันแล้ว
อืม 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 อืม
จากวงการแพทย์ทั้งในและนอก ว่า
<chuckles>
ที่หุ้นมันดีดตัวขึ้นเนี่ยเพราะว่า ในแวดวงเรื่องของการเงินการธนาคารมั่นใจแล้วว่า
อืม อืม
ผลกระทบจากโอไมครอนเนี่ยมันไม่มันไม่สูงเท่าเดลต้า ความเป็นอันตรายต่อชีวิตเนี่ยมันต่ำกว่าแต่
ครับ อืม
มันจะแพร่กระจายติดได้เร็วกว่าเขาบอกทำให้หุ้นดีดตัวขึ้นทุกคนก็เลยโอ้งั้น
ครับ
ก็เลยเชื่อมั่นแบบนั้นไง
อืม อ่าฮะ